เรื่องของการงานที่ติดขัดติดปัญหาจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อีกทั้งใครกำลัง action กำลังง่วนอยู่กับการลุ้นเกี่ยวกับเรื่องการงานจากความสำเร็จต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ ใครที่ตกงานก็มีโอกาสที่จะพบจะเจองานใหม่ที่ดีกว่า ปลายเดือนตุลาคมนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลายาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกาจึงเป็นจังหวะโอกาสในการตักตวงเก็บเกี่ยวหรือการวางแผนให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินในทางที่ดีนั่นเองครับ สาม ตุลาคมจนถึง สิบแปด ตุลาคมเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสที่ดีๆเข้ามาความสำเร็จเกิดขึ้นใครตกงานจะได้งานทิศทางความมั่นคงสิ่งดีๆในเรื่องการงานมีโอกาสที่พังพูนเกิดขึ้นมาใครจะไปเจรจาจะไปต่อรองจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ สี่ ตุลาจนถึง สิบเจ็ด ตุลาทำได้เลย ชาวลัคนาราศีกันอาจมีเพื่อนใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่มีธุรกิจการงานใหม่ๆเข้ามาหรือมีโอกาสเดินทางมากยิ่งขึ้นมีโอกาสต้องพบปะกับคนในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะสำหรับดาวอังคารที่โคจรเข้ามาก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผ่าดวงชะตากับอาจารย์ซันประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับช่วงนี้เป็นของชาวลัคนาราศีกันย์ เดือนนี้ครับข่าวดีอันดับแรกต้องบอกอย่างนี้ครับดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าจะมีการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงราศีถึงห้าดวงหนึ่งในห้าดวงนั้นครับก็มีดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์คือดาวพระพุธจะโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากเรือนวินาศก่อนหน้านี้ดาวพระพุธเนี่ยโคจรทับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันนะครับแล้วเกิดเหตุการณ์โคจรวิปริตเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนวินาศทำให้ชาวลัคนาราศีกันหลายท่านหลายคนที่ดาวพระพุธเดิมไม่แข็งแรงพอเกิดเรื่องราวที่ไม่ดีขึ้นในชีวิตครับทำอะไรก็ไม่คืบหน้าสุขภาพการงานการเงินบางสิ่งบางอย่างติดขัดติดปัญหาแต่ข่าวดีครับสามตุลาคมนี้ดาวพุธดาวประจำตัวดาวสำคัญที่สุดของคนเกิดลัคนาราศีกันจะโคจรเดินหน้าเข้าสู่เรือนตนุอีกครั้งในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันวันที่ สาม ตุลาคมถึง ยี่ สิบสาม ตุลาคมนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีและมั่นคงอีกทั้งอานิสงส์ของดาวพระพุธในครั้งนี้ส่งผลตรงไปเรื่องของการงานด้วยครับเรื่องของการงานที่ติดขัดติดปัญหาจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอีกทั้งใครกำลัง action กำลังง่วนอยู่กับการลุ้นเกี่ยวกับเรื่องการงานจากความสำเร็จต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จใครที่ตกงานก็มีโอกาสที่จะพบจะเจองานใหม่ที่ดีกว่าส่วนการเงินวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ดาวการเงินคือดาวศุกร์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินกัดดุมพระในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นแปลความหมายว่าดาวการเงินคือดาวศุกร์นั้นโคจรได้ตำแหน่งดีที่สุดในปีนี้นั่นเองปลายเดือนตุลาคมนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลายาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกาจึงเป็นจังหวะโอกาสในการตักตวงเก็บเกี่ยวหรือการวางแผนให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินในทางที่ดีนั่นเองครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็มีครับเดือนนี้จะเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสและจะเกิดปรากฏการณ์ดาวพระพุธโคจรเล็งกับพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูในช่วง ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ดาวพระพุธโคจรเสิร์ชองศาคือเดินหน้าเร็วผิดปกติไปเล็งกับดาวพระราหูตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังให้ดีครับรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปผ่าดวงชะตากันในรายการได้เลยครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องการเงินโชคลาภ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมดาวการเงินส่งรัศมีส่องแสงโดดเด่นจากการที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับเพราะฉะนั้นช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินแน่นอนอย่างที่เกริ่นไว้ช่วงต้นแต่ดาวพุธช่วง ยี่สิบสาม ตุลาก็โคจรมาร่วมดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำร่วมดาวอาทิตย์เป็นกลุ่มดาวเดอะสตาร์ในเรือนกดุมภะนั่นแปลว่าดีแต่มีพระราหูรออยู่ในเรือนมรณะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริต้องระมัดระวังครับศัตรูข้อพิพาทคดีความเกี่ยวกับเรื่องการเงินเงินที่ได้มาเป็นทุกขลาภได้เงินมาแล้วมีทุกข์ได้มาแล้วเสียไปได้มาแล้วต้องมีรายจ่ายต้องระมัดระวังทะเลาะมีปากเสียงกับผู้อื่นในเรื่องของผลประโยชน์การเงินตรงนี้เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยเดือนนี้ครับขอให้ชาวลัคนาราศีกันหาโอกาสทำบุญเรื่องโลงศพบริจาคโลงศพครับหนึ่งโลงชวนคนอื่นร่วมทำก็ได้จะเป็นการแก้ไขพลิกชะตาในเรื่องของการเงินให้ชาวลัคนาราศีกันใครมีปัญหาการเงินอยู่จะพลิกร้ายกลายเป็นดีใครที่ดีอยู่แล้วจะยิ่งดีขึ้นไปขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนโชคดีในเรื่องการเงินครับตุลาคมนี้ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องการงาน สาม ตุลาคมจนถึง สิบแปด ตุลาคมเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสที่ดีๆเข้ามาความสำเร็จเกิดขึ้นใครตกงานจะได้งานทิศทางความมั่นคงสิ่งดีๆในเรื่องการงานมีโอกาสที่พรั่งพรูนเกิดขึ้นมาใครจะไปเจรจาจะไปต่อรองจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ สี่ ตุลาจนถึง สิบเจ็ด ตุลาทำได้เลยเผื่อไว้สองวันนะครับวันที่สามกับวันที่สิบแปดดาวย้ายอย่าทำ สี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาเน้นย้ำอีกครั้งลุยได้เลยเรื่องการงานนะครับเกี่ยวกับการเจรจาทุกอย่างประสานงานทุกอย่างแต่หลัง สิบแปด ตุลาไปแล้วครับต้องระมัดระวังเข้ามาแล้วดาวอาทิตย์จะโคจรเล็งกับพระราหูเป็นคู่สุริยคราสเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นต้องระมัดระวังเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับธุรกิจการงานของท่านหลังจากนั้น ยี่สิบสาม ตุลาดาวพุธโคจรเข้าไปเล็งกับพระราหูครับตรงนี้เองครับเรื่องการเจรจาการติดต่อสื่อสารการพูดคุยการตกลงมันจะยากขึ้นในเรื่องของการงานไม่ว่าภายนอกภายในตรงนี้ขอให้ชาวกันลังรอไว้ก่อนนะครับหลังจาก ยี่สิบสาม ตุลาเป็นต้นไปจะคุยจะพูดคุยเจรจากับใครต้องคิดให้ดีถ้าไม่จำเป็นเลื่อนออกไปก่อนให้ดาวพุธพ้นจากพระราหูให้อาทิตย์พ้นจากพระราหูในเดือนพฤศจิกาไปก่อนส่วนจะเป็นวันที่เท่าไหร่ของพฤศจิกาเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อไปการงานเดือนนี้อีกประการหนึ่งครับดาวพระอังคารจะโคจรเข้าทับเรือนกัมมะนั่นแสดงว่าชาวลัคนาราศีกันอาจมีเพื่อนใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่มีธุรกิจการงานใหม่ๆเข้ามาหรือมีโอกาสเดินทางมากยิ่งขึ้นมีโอกาสต้องพบปะกับคนในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะสำหรับดาวอังคารที่โคจรเข้ามาซึ่งก็จะเปิดโอกาสที่ดีก็จริงแต่ก็ต้องระมัดระวังครับเพราะคุณสมบัติของดาวพระอังคารเนี่ยไปกระตุ้นเรื่องของโทสะโมหะได้ง่ายความใจร้อนความโกรธความโมโหเป็นข้อเสียของดาวพระอังคารข้อดีคือกล้าขยันขันแข็งบุกลุยเร็วนี่คือข้อดีนะครับใช้ข้อดีของพระอังคารให้เกิดประโยชน์ในช่วง สาม ตุลาเป็นต้นไปเพราะนั้นเดือนนี้ครับดาวอังคารเข้าเรือนกัมมะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตดาวอังคารคือเทพเจ้าแห่งการเข่นฆ่าสงครามไปทำบุญไถ่ชีวิตในวันอังคารลงท้ายด้วยแปดครับเช่นปล่อยปลาแปดตัวหนึ่งร้อยแปดตัวแปดกิโลหรือไถ่ชีวิตโคกระบือแปดบาทหนึ่งร้อยแปดบาทจะเป็นการส่งเสริมดวงชะตาและแก้ไขดวงชะตาในเรื่องการงานให้ชาวลัคนาราศีกันได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คืนพระจันทร์เพ็ญเต็มดวงมหาฤกษ์มหาชัยดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมหาจักรในราศีเมษทับดวงเมืองอีกทั้งเป็นคืนจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจะได้จัดพิธีกรรมอาบน้ำว่านร้อยแปดท่ามกลางแสงจันทร์เพ็ญเพื่อเสริมดวงชะตาขจัดปัดเป่าอัปมงคลทั้งหลายออกจากชีวิตเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเปิดมหาโภคทรัพย์มหาบารมี รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทำบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานอีกทั้งร่วมสมทบทุนสร้างพระประธานวัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยพิธีนี้พลาดไม่ได้ครับรับได้จำนวนจำกัดขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านทุกคนเข้าร่วมบุญเข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ดวงชะตาของตัวท่านเองเต็มแล้วปิดรับทันทีแล้วพบกันในงานพิธีครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องความรักจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีกันดาวความรักเนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีปัญจมหาบุรุษโยกเกษตราธิบดีดาวยงยศในรอบสิบสองปีเพียงแต่ตั้งแต่กรกฎาถึงธันวาดาวพระพฤหัสเนี่ยโคจรเดินพักองศาเดินถอยหลังเป็นเวลาถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองวันครับตรงนี้อาจส่งผลเสียให้กับชาวลัคนาราศีกันเรื่องความรักได้ยี่สิบสองกรกฎาคมถึงหนึ่งธันวาจึงเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักอาจจะเดินถอยหลังอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นจะกลับมาดีก็คือหลังหนึ่งธันวาเพราะดาวพฤหัสจะหยุดนิ่งครับยังไม่ได้เดินหน้านะครับหยุดนิ่งจนถึงวันที่สิบหกธันวาหลังสิบหกธันวาเนี่ยเดินหน้าเต็มที่เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันจะเดินหน้าได้ครับนักโหราศาสตร์หลายคนที่เพิ่งเรียนโหราศาสตร์ไม่ได้รู้ลึกเรื่องดวงดาวนะครับอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมหนอดาวพฤหัสเข้าเรือนปัตตนิเป็นปัญจมหาบุรุษโยคเป็นดาวยงยศเป็นเกษตราธิบดีมันถึงเกิดเรื่องราวไม่ดีเกี่ยวกับความรักได้ก็เพราะดาวมันถอยหลังนั่นเองครับจึงทำให้เกิดปัญหาได้บ้างในบางคนที่พื้นฐานดาวพฤหัสไม่แข็งแรงเช่นดาวพฤหัสโคจรไปอยู่เรือนมรณะอริวินาศตอนเกิดหรือดาวพฤหัสไปตกพิษคุดพิษนาคพิษสุนัขตอนเกิดนั่นนะครับพอพฤหัสมาเดินถอยหลังอีกแบบนี้และเล็งดวงชะตาซึ่งมุมเล็งเนี่ยเป็นมุมส่งผลดีและส่งผลร้ายรุนแรงรวดเร็วและบางครั้งบางทีหมายถึงการที่คาดไม่ถึงเซอร์ไพรส์จึงทำให้หลายคนมีปัญหานั่นเองครับแต่ในขณะเดียวกันภาพรวมถ้าผ่านช่วงนี้ไปแล้วเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแปดเมษายนปีนี้จนถึงสิบเก้าเมษายนปีหน้าเนี่ยภาพรวมๆแล้วชาวลัคนาราศีกันหลายคนเนี่ยถ้าได้คบหากับใครแล้วถ้าเป็นคู่แท้จะได้แต่งงานอยู่กินจะได้มั่นคงจะได้มั่นหมายคือพูดง่ายๆมันพัฒนาความรักไปในทางที่ดีขึ้นมี solution ที่ดีขึ้นแต่ถ้าไม่ใช่คู่ครองแล้วก็ดาวพฤหัสก็จะทำหน้าที่ในการขับไล่ผู้นั้นครับเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับไล่คนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตเราเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสจะเป็นตัวแปรครับในช่วงแปดเมษายนปีนี้จนถึงสิบเก้าเมษายนปีหน้าที่จะจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองให้กับชาวลัคนาราศีกันอีกทั้งในปีนี้ครับดาวเสาร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนปุตตะนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกันก็มีโอกาสเจอคู่ที่เด็กกว่าหรือเจอคู่ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสมีลูกมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆเกิดขึ้นไม่เพียงเท่านั้นเดือนนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาดาวศุกร์จะโคจรไปเล็งพระราหูคู่ลุ่มหลงใครที่เจอคนรักเข้ามาในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเป็นต้นไปต้องมองให้ดีนะครับว่าเรารักหรือเราหลงเขากันแน่อีกทั้งคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าอย่าใช้อารมณ์ครับเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะเอาแต่ใจใช้อารมณ์มีความเป็นตัวของตัวเองเยอะอาทิตย์เล็งพระราหูก็จะใจร้อนเป็นพิเศษราหูเล็งพระพุทธคำพูดการสื่อสารบางทีมันเกิดการปะทะกันได้ศุกร์เล็งราหูนี่ก็คือเอาแต่ใจตัวเองนะครับเพราะนั้นภาพรวมๆตรงนี้ต้องนิ่งนิดนึงอาจจะเป็นเขาเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันละกันเดือนนี้เสริมกำลังดาวพฤหัสแนะนำเหมือนเดิมครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันดีที่สุดคือทำบุญในวันพฤหัสขอพรพระพุทธรูปปางสมาธิที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นองค์หลวงพ่อโสธรถวายพระไตรจีวรพระพุทธรูปปางสมาธิหนังสือสวดมนต์สิบเก้าเล่มจะเป็นการเสริมดวงชะตาเรื่องทั้งความรักครอบครัวรวมถึงหุ้นส่วนคนใกล้ชิดอีกทั้งช่วยปกปักรักษาการเดินทางด้วยรถด้วยเรือด้วยเครื่องบินให้ไม่เกิดปัญหาไม่เกิดอุบัติเหตุไม่เกิดอันตรายนั่นเองครับเอาละครับหลังจากได้ฟังการพยากรณ์ในเรื่องของการเงินการงานความรักไปแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ท่านจะต้องทราบครับคือดวงชะตาที่ผมพยากรณ์มานี้เป็นภาพรวมของคนเกิดแต่ละลัคนาราศีแต่ท่านต้องทราบก่อนว่าหนึ่งลัคนาหนึ่งราศีนี้มีคนเกิดเป็นแสนเป็นล้านคนดวงชะตาแต่ละคนย่อมมีความแตกต่างกันในเรื่องร้ายเรื่องดีอีกทั้งในแต่ละดวงชะตาจะมีเรื่องราวพิเศษมีมาตรฐานดาวจำเพาะหากท่านต้องการรู้ต้องการทราบดวงชะตาของท่านโดยถ่องแท้โดยแท้จริงเพื่อวางแผนชีวิตเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักและอื่นๆอีกทั้งสามารถพิจารณาดวงชะตาหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานคนรักครอบครัวพร้อมทั้งรู้วิธีการเสริมดวงชะตาแก้ไขดวงชะตาโดยจำเพาะตัวท่านพลาดไม่ได้เลยครับวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับกรุงเทพมหานคร ดีเฮาส์เรสซิเดนท์สุทธิสารลาดพร้าว สองวันเต็มๆครับที่เราจะมานั่งพูดคุยถ่ายทอดวิชาโหราศาสตร์กันแบบเข้มข้นมีการทำเวิร์กช็อปทดสอบไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวคุ้มค่ากว่าท่านไปให้คนอื่นดูดวงชะตาเสียเงินเสียทองไม่รู้จักจบเรียนรู้ด้วยตัวเองพิสูจน์ด้วยตัวเองอ่านคนอื่นให้ออกบอกคนให้ได้ใช้คนให้เป็นวางแผนชีวิตให้สำเร็จนี่คือคอนเซปต์การเรียนการสอนครับเราจะเรียนโดยใช้ความเข้าใจมากกว่าความจดจำรับจำนวนจำกัดนะครับสองวันเต็มๆที่อยู่กับผมและทีมงานใครสนใจรีบจับจองที่นั่งเต็มแล้วปิดรับทันทีแล้วพบกันในคลาสเรียนครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องสุขภาพเดือนนี้หลังวันที่สิบแปดตุลาเป็นต้นไประมัดระวังเรื่องฟืนไฟนะครับเรื่องความร้อนเรื่องอุบัติเหตุจากความเร็วเรื่องความใจร้อนอีกทั้งเรื่องสายตาเรื่องสมองเรื่องระบบเลือดเนื่องจากดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเล็งพระราหูอีกทั้งปลายเดือนพระพุธก็โคจรเล็งกับพระราหูเช่นเดียวกันอันนี้ช่องปากครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบช่องปากน้ำลายต่อมน้ำลายฟันลิ้นจะได้ไม่เกิดความเจ็บป่วยอีกทั้งดาวศุกร์เล็งพระราหูระบบทางเพศโรคติดต่อทางเพศทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจระบบมดลูกระบบภายในต้องดูแลให้ดีครับให้ไปทำบุญโรงศพแล้วก็ไปทำบุญชำระหนี้สงฆ์เนื่องจากดาวต่างๆที่ส่งผลเสียเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะและเรือนกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าเงินมรณะแปลว่าโลงศพความตายเพราะนั้นทำบุญสองอย่างนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรจะได้เปิดทางดวงชะตาในเรื่องของสุขภาพให้กับชาวลัคนาราศีกันให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนั่นเองครับ